กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาผมมาพอสาวนวลมานี่ก็อยู่บ้านสิริปะกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาฮอดมาถึงที่บ้านเอื้อยสอนเพชรที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เนาะก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ชี้แจงมาว่าให้ทางสาวนวลนี่อ่าเฮ็ดหัวบันไดอยู่แถวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสาวนวลก็อ่าเบิ่งรูปภาพที่เพิ่นวาดมานี่อาจสิเฮ็ดบันไดอยู่แถวกลางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ให้สาวนวลเพิ่มเติมอีกสองเสาเพิ่นว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่มข้างใดพ่อแม่พี่น้องที่สิเพิ่มข้างนี้บ่เนาะหรือว่าสิเพิ่มข้างนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้เนาะอ่าก็สิครึ้มๆคือฝนสิตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ที่จอ
สบายดี
สบายดี
อืม
สบายดี
ไปเสิร์ชเลย
ไปโคกไอ้เนาะ
ผัวจะไปโคก
โดย
ไปยังโคกนะ
ไปหากินหาของกระป๋อง
ไปคุมือบ่ได้ว่าได้ไร
คู่มือนี่อยู่หากระไปมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดหลังจากที่ว่าข่อยเมื่อแล้ว
ก็บ่
สังกะสีบัดคือบ่พากันขึ้นไปเฮ็ดจักเทื่อโจมหั้นน่ะหึ
จำไม่ได้นะ
ข้างที่มันบ่แล้วบ้านเจ้านี่แหละมันเป็นกระวืออยู่ยามใดสิขึ้นไปเฮ็ดน่ะ
คันเราว่าบ้านใหม่ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาว่าคันอยากเฮ็ดก็ให้เฮ็ดให้เจ้าเบิ่งเจ้าสิเฮ็ดบ่ได้
อะโค้ยเฮ็ดจั่งใดข้อยเว้าเรือนหลังใหญ่เจ้าหั้นนะสังกะสียาวน่ะคือบ่เอาขึ้นไปใช้จักเทื่อจอมที่มันบ่พอหั้นน่ะ
เขาว่าให้ใส่ตัวนี้จังขึ้นหลังเฮือนนั่นแน่นอนนะเพราะว่าย้าน
อ้าวย้านแบบใดอันนี้แฮ่งขึ้นง่ายแล้วว่ามันยังมีไม้มีตอกจับอยู่ถ้าเป็นเจ้าไปมุมมันแฮ่งขึ้นยากเด้มันพระราชสังกะสีไปซะเบิดพวกสร้างเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเจ้าบ่มีไผอยู่เลยบ่
เอามันน่ะ บ่มี
โอ้เด็กพุทธก็บ่อยู่เพิ่นไปร่ำไปเรียนอยู่บ่หนังสือ
พักหลายเดือนแล้วเนาะ
พักหลายเดือนแล้ว
โดยเขาพักเด้ตั้งแต่ปีใหม่ก่อนปีใหม่
ปีใหม่บ่ได้เรียนเลยบ่
โดย
มื้อใดสิเรียน
จักเขาก็บ่รู้จัก
ทางพ่อเพิ่นได้ไปผากไปหยังได้ติ
ก็พักแล้ววะ
สบายดีเอ้ย
โอ
บ่จักนำโดยสบาย้ดี
โอ้ยเอาสบายดีนังแหละ
สบายดีเด้
อาทุยา
อนบเด้อสบายดีเด้อสบายดี
อ
นบเด้อนบไว้นะ
ี <laughs>
อันนี้ก็คือสีผากให้อันน้องพุดด้วยเนาะเป็นเกิบคู่หนึ่งเนาะ
อืม เออแล้ว อุปกรณ์การเรียนเนาะ
แม่นแล้วก็หนังสือการเรียนมันมีภาษาลาวสองหัวและคณิตศาสตร์สองหัวปสามปสี่ปสามปสี่เด้อ
แล้วก็รองเท้า
แม่นซื้อมาให้เรียบร้อย
บ่ฮู้ว่าใส่ได้หรือบ่เจ้าโตบ่อยู่เนาะ
คู่หนึ่งห้าสิบห้าพันกีบ
เจ้าโตเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อาจสิพอดีข่อยกะคนประมาณนี้แหละนี่คู่หนึ่งอาจสิพอดีเนาะ
งามงาม
คู่หนึ่งห้าสิบห้าพันแล้วก็มีส่งสองโตเด้อ
โดย
ฝากบอกเพิ่นแหน่เพิ่นมาได้ให้เพิ่นมาเอาส่งสองโต
อืม อืม ผู้น้อยๆนี่ก็เออเออคักแท้ได
อยู่ในถุงนี้เนาะ สองโตใส่ถุงเรียบร้อยเดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งนี่ส่งสองโต
อืม
อ่าส่งสองโต
กระเป๋านักเรียน
แล้วก็มีกระเป๋าเป๋านี่ก็แปดสิบพันแพงเลยมันเป็นแบบผ้าแบบนั้นมันบ่แม่นมีแบบธรรมดาต้นรุ่นนั่นก็คือว่าหั่นแหละเนาะก็ธรรมดามันก็ห้าหกสิบกว่าเลยนี่
อืม
กระเป๋าเรียนเพราะว่าผู้ชายต้องพายแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
แม่น
ไผก็อยู่เทิงฮะ
เมษา
ไผก็
ลูก
ลูกสาว
จากเราขึ้นบ่มัน
ลูกสาวหล่า ลูก
บ่
ลูกสาวเพิ่น
อืม
เจ้าสิใส่จะบ่เออๆนี่ฮะบ่
อ่าเดี๋ยวก็เอาไว้ให้ทางอันน้องพุทธเด้อ
โดย
ให้เพิ่นตั้งใจร่ำใจเรียนแหน่อืมที่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาเอาไว้นี่ก็ได้นี่นี่เอาไว้นี่เด้อไว้ให้อ้ายเด้อนี่ไว้ให้อ้ายบ้าเพิ่นก็บืนใส่นี่อื้ออื้อใส่อันนี้คือกระตุกดินเอาไว้มาผ่าไม้เด้อ
เดี๋ยวจะอ่านน่ะ
แต่ต้องหากระตุกมาเปลี่ยนแล้วเด้
นำมัน
ห้าลิตรเอากระตุกมาเปลี่ยนเพราะว่าเอามาทางห้านเขาเด้เขาต้องการอ่ากระตุกคืน
แม่น
อืมมาเด้อ
โอ้โอ้
จะเอเฮ็ดหยังอะน่ะ
โอ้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  โอ้
เบิดบ่ตัวนี้ได้สามลิตรที่ตุกน้อยบ่
อ้าวถุงยางไว้เบิดแล้วพุ
ไปสี่ เก็บไว้แม่น่ะไป
ตัวบ้านเราใส่มากันนะ
เก็บไปดะไป
มาเราไป
เก็บไว้ใส่นี่ใส่หันเด้อ
เนี่ยถุงนี่
ให้ตรงนี้ที่สี่บ่เบิดบ่
เด็ดแล้ว
ห้าลิตรบ่ตัวนี้ก็
เรือ
เดือบ่เดือแล้วมันหาลิตรตัวนี้ประมาณสี่สี่ลิตรกว่า
เก่งกอกอะยะ
เออเรียบร้อยเนาะเทไว้แล้วก็รักษาไว้เดี๋ยวนี้ไม่พาเฉพาะเจ้าได้บ่แม่นว่าไผมายืมมาขอแล้วให้เขาบ่ได้ได้เด้อ
อืม
อืมได้หรือน้อยก็ต้องไว้ใช้ตัวเอง
แม่น
บ่แม่นว่าบ่มีกินมีอยู่แล้วพาเพิ่นขายบ่ได้เด้
โดย
อืม
นี่กินนมเลยค่ะ
กินโลดกินโลด
บ่ กินนมบ่
เพิ่นอยากกินนม
อ่ะ
อยากนอนบ่
หากระตื่นมา
ก็คือทางอันน่ะผู้เพิ่นเฮ็ดไอ้เดชไอ้หยังนี่อันน้องชายผู้ใกล้ๆนี่เพิ่นบ่ได้อยู่แม่นบ่
โดย
ถ้าเขามอบเงินให้กับเจ้านี่มันสิอันแนวใดได้อยู่บ่
เมียเรามาจังได๋เจ้าบัดเจ้ากลับมาเป็นหยัง
ชาใจข้อยอยากให้มาพร้อมหน้ากันและแยกเงินก็ให้กัน
มันจัง
แต่อันนี้มันบ่ครบกันเลยนี่
พูด มันจังได้เว้าโดยเว้านำกันโดยตรงโลดเนาะ
เมีย
แม่น
เมียเราก็ขึ้นถึงค่ะบ่คันเจ้าจะขึ้นมาก็ให้ใส่ข้าวมื้อนะเขาว่าเขาบ่อยู่แล้วใช่ได้
อืม
ใช้มื้อหน้าก็ได้แต่ว่าข้อยโทรมาน่ะให้มันติดแหน่โทรศัพท์หั้นน่ะบอกบอกเพิ่นแหน่เด้อ
อืม
บอกเพิ่นว่าเฮ็ดนั่นบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้จ้างค่ามือจับบายเพิ่นให้อยู่ได้ยินบ่
โดย
ถ้าว่าครบมื้อนี้ข้อยจ่ายเจ้าเก้าแสน
ข้อยเข้าใจอยู่จะเว้าอันนี้นะ
อ่าเก้าแสนกีบ
หากปัญหาเขาหั้น
ถือว่าเพิ่นบ่เชื่อคำเว้าของข้อยจั่งใดบ่เชื่อ
ข้อยก็เข้าบ่
เฮ็ดเรือนให้ตั้งว่าเป็นหลังแหละคือว่าเรือนเจ้านี่ก็ได้
เออเฮ้อเจ้าเฮ็ดให้เฮือนข้อยคือคือว่าแหละ
โอ้ยข้อยบ่เคยตั๋วข้อยเว้าว่าให้คือให้บ่ให้คือบ่ให้บ่มีคือบ่มีเออถ้าข้อยเว้าว่าได้คือว่าได้มีแต่ว่าเอาจั่งซี้ซะอ่าเงินนี่ข้อยสิเก็บไว้เก้าแสนแต่ว่าให้ทางเจ้านี่แนะนำทางเพิ่นเด้อถ้าว่าอยากมาซอยนี่ก็ให้ซอยให้มันแล้วซะแล้วก็จำนวนเก้าแสนนี่แหละข้อยสิลงมามื้อหน้าแหละ
เจ้าเฮ็ด
จั่งสิเอาให้
ชุมเจ้าสิให้ชุมเจ้าได้แบ่งปันกันเด้อ
แต่ต้องอยู่ให้ครบแล้วบัดนี้เนาะ
ให้ครบได้ยินบ่ไผเป็นคนเฮ็ดเรือนให้เจ้าแหน่จักคนแหละเอาเขามามีไผแหละมีแต่ไอ้เด็กกับน้องชายนี่กับผัวเจ้านี่ล่ะว่า
โดย
อ่าสามคนแม่นบ่
โดย
อ่าก็แบ่งปันกันแล้วแต่ชุมเจ้าสิเว้ากันเรื่องนี้น่ะแต่ว่าต้องให้มาพร้อมกันเดี๋ยวให้เงินแล้วสิว่าในนี้แนวนั้นบ่เห็นในนี้แนวนั้นเองมันสิก็สิยากอีกแม่นบ่
โดย
แปลว่าเอาจั่งซั้นซะมารอบหน้าข้อยสิจ่ายให้เก้าแสนน่ะเด้อ
โดย
แกต้องอ่าแนะนำเพิ่นแหน่เวลาเพิ่นมาแต่เวียกแต่งานก็แนะนำเพิ่นแหน่หรือว่าโทรบอกถามข้อยก็ได้ให้เอื้อน้องจะมานั่งพังเปิดลำโพงเลยเด้อ
อืม ยังเพิ่นบ่มั่นใจ
เอออย่าว่าบ่มั่นใจว่าใช้งานแล้วบ่เอาเงินเอาคำให้หั้นนะได้ยินบ่ไอ้ชอนเพชรอืม
คันบัดเจ้ามาแล้วค่อยสิอันโทรหาเจ้าแล้วให้เจ้าเว้านำไอเดทนะ
เออเปิดเสียงเลยให้เอิ้นมาผู้ใดเฮ็ดเฮือนช่วยอันเจ้าหั้นนะ
ถ้าเราอยากสิเว้านำ โดย โดย
เออผู้นี้บ่
โดย
ถ้ามีอันบิลธนาคารข้อยก็สิส่งมาให้เจ้าไปเอาเก่งเกาะ เข้าใจบ่สมมุติข้อยติดงานบ่อนอื่นหั้นนะ อาจั่งซั้นก็ได้ได้บ่ยากเด้อ
มีธนะ
ก็ได้ว่าตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันแล้วสมบูรณ์แบบแม่น
มีเลขบัญชีโอนเนาะโอนมาแล้วเจ้าไปเอา แกงกอก
อ่ะจั่งซั้นแหละบ่เว้าหลายยายห่าง ก็มีแต่
ดอก
เอาเครื่องเอาของนี่ไว้ให้อันน้องพุทธซะ
โอเค โดย
อืมอุปกรณ์การร่ำการเรียนเพิ่นเนาะให้เพิ่นตั้งมุกตั้งใจการร่ำการเรียนแหน่
อืม
ที่เพิ่นสนับสนุนมาก็คือว่าเรียนก็คือว่าเรียนหั้นนะ
บ่มีหั้นน่ะ โดย
อ่ะ
สิได้กลับก่อนเนาะ
แม่น
โดย
ก็ให้ทางเจ้าขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นแหละเพิ่นก็ส่งเสริมมาตลอดบ่ได้ขาดสายเลยเดะนี่น่ะ
โดย
อยากให้ซุมเจ้ามีอยู่มีกินกันหั้นแหละ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อปีใหม่ให้อยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือ ให้เพิ่นก็ละให้ร่ำให้รวย
โดยเนาะอ่ะก็คือข้อยแนะนำให้เด้อ ก็มีแต่ชี้แจงบอกเพิ่นบ่แม่นว่าให้เฮ็ดฟรีดอก มีค่าจับค่าบายมีอันเหือค่าเหือค่าแรงอยู่ บ่แม่นว่าให้เฮ็ดฟรีให้เข้าใจว่าให้เด้อ อ่ะแนะนำเพิ่นซะอ่ะจั่งใดก็กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยสบายดีสบายดีล่ะสบายดี
สบายดีแล้วมั้ง
โดยสบายดีทุกผู้ทุกคนหั้นล่ะเนาะ ก็สิไป อ่าถ่ายดุมนี่เนาะดุมมา ที่เป็นขุดเฮ็ดห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้อยู่ประมาณสองท่อนเนาะสองท่อนี่แหละ เพราะว่าสองท่อก็อาจสิเก็บได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางบ้านสาวนวลนี่ก็อ่าสองท่อนเนาะ ก็ยังใช้ฮอดปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองท่อนี่ก็คือว่าสิได้อยู่เนาะทางเพิ่นก็บ่ บ่อ่าสามารถขุดได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเป็นดินน่ะนะดินดานหรือว่าดินแข็งเนาะ อืมเป็นหินดินแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออมาปะจอยละ
บ้านเราก็จะเอิ้นดินนานเลยเนาะ
อ่า แม่นดินดานแต่ว่ามันอยากแข็งอยู่ถ้าว่าเราบ่มีแนวซับมันเนาะ
ต้องหาแนวซิวหรือว่าซิวเอา เจาะ
อ่าอันนี้ก็คืออ่าเฮือน ที่ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขุดเองเลยบ่เอ่ย อืม
คืออ่าทางภาคนี้คือว่าทิศทางตะเวนตกเนาะข้างนั้นก็ทิศทางตะเวนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางนี้ก็คือทิศเหนืออ่า ทางบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่ได้อ่าใส่สังกะสีทางเทิงอยู่เนาะ ยังคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ทางไอ้ ผัวเอ้ยสอนเพชรไอ้เปรมเพิ่นก็ยังย้านเพิ่นว่าขึ้นบ่ได้เนาะ ก็ยังสิสามารถขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันมีอ่า ไม้ตัวนั้นกาดอยู่เนาะก็สามารถขึ้นได้ อ่า บ่ฮู้ว่าจะเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะคาเวียกหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ได้ตอกสังสีใส่ข้างนี้เนาะ อ่าก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จังใดจังใดก็ อย่าลืมติดตามได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์สาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้สนับสนุนมาทางครอบครัวเอ้ยซ่อนเพชรเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี